สวัสดีค่ะ คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้กันไหมคะ กับการที่ต้องไปนำเสนองานนอกสถานที่ โดยที่ไม่มีเครื่องโปรเจคเตอร์ หากจะต้องแบกเครื่องโปรเจคเตอร์ไปเองเนี่ยก็ทั้งใหญ่ทั้งมีน้ำหนักเยอะ วันนี้ค่ะเราจึงมีสินค้าที่จะมานำเสนอค่ะ คือเครื่อง i-PRO ตัวนี้ค่ะ เห็นเครื่องเล็กๆแค่นี้นะคะ อาจจะสงสัยกันว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเลยเราต้องทำการเปิดเครื่อง i-PRO ขึ้นมาก่อนค่ะ เจ้า i-PRO ก็จะทำการส่งสัญญาณ Wi-Fi ออกมา เพื่อให้เราทำการเชื่อมต่อกับมือถือหรือโน้ตบุ๊กของเรา เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้วนั้น ก็เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ พิมพ์ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดหนึ่ง เมื่อเราเข้ามาที่หน้าของเว็บแล้วนั้น จะมีแอปพลิเคชันให้เลือกตรงกับรุ่นมือถือของเรา ทั้ง Android Windows โอ เอส Mac โอ เอส ในที่นี้เราเลือก Android จากนั้นให้ install application EasyView ต้องตั้งค่ามือถือให้สามารถติดตั้งแอปพลิเคชันแบบ Unknown Sources ก่อนด้วย เมื่อทำการติดตั้ง EasyView เรียบร้อยแล้ว ให้เปิด EasyView ขึ้นมา เจ้า i-PRO จะทำการอ่านไฟล์ที่อยู่ในเครื่องของเรา ทั้ง PowerPoint Document หรือแม้แต่ไฟล์หนัง และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถฉายเจ้า i-PRO ได้กับทุกพื้นผิวค่ะ นอกจากนี้เจ้า i-PRO ก็ยังสามารถเป็น Power Bank ได้อีกด้วย
แค่นี้ชีวิตของคุณก็จะง่ายขึ้น สามารถติดตามพวกเราได้ที่นี่ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ